ไอ้หนุ่มกองเชียร์ลูกเมียแล้วก็ยังไม่ มีแฟนสักทีชาตินี้เราคงดีไม่ได้ เพราะผมสาวรำวงอโศกยกไปน้องช่างถูกใจ แต่น้องมีแฟนใหม่มาคล้องมาลายทุกที่ อำวงก็มารับเปิดไมค์ก่อน
สาวนางรำความเชื่อกันทำจะทำแล้วยังไงกันนี่
โอ้โหสุดยอด
รำเชื่อกินกันเรานั้นแต่จิตใจไม่ดี น้องนางแฟนพี่จูจี้อยู่กับคู่รัก
รำเข้าไปเอารำเข้าไป กองเชียร์กำลังเสียใจ คนอยู่ไม่ไหว หัวใจหลงรักนางรำ
คนไหน
ไอ้หนุ่มซื้อบัตรเมามาขอเงาน้องควงประจำรำกันตั้งแต่หัวค่ำจนสองยามล่วงเลยไป
โอ้แม่เอวกลมหน้าคมและไม่พ้องผูกโบ ยกย้ายสายโชว์โอ้โหเชงว่าเป็นบ้า เห็นน้องรำวงเอวองแกว่งไกวไปมา แจ่มจอยลอยหน้าควันตาไอ้หนุ่มกองเชียร์
วันนี้ทำกันบ้านมาดี
ถูกต้องแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณพี่วัดด้วยและการจันทรวัฒน์ด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้โหเสียงปรบมือกับศิลปินโอเล่ด้วยนะครับผม ไปเรื่อยๆจ้ะพี่จ๋า
รำเข้าไปรำเข้าไป กองเชียร์กำลังเสียใจ ทนอยู่ไม่ไหวหัวใจหลงรักนางรำไอ้หนุ่มซื้อบัตรเมามาขอเอาน้องควงประจำรำกันตั้งแต่หัวค่ำจนสามยามล่วงเลยไป
โอ้แม่เอวคมพนาชมแล้วไม่พ้มผู้โก มาโยกย้ายสายโชว์โอ้โหและเชงว่าเป็นบ้า เห็นน้องรำวงเอวคมแล้วเป่งไกวไปมา เป็นแอมจอยลอยหน้า พันตาไอ้หนุ่มกองเชียร์
ฝากไอ้หนุ่มกองเชียร์ตัวน้อยไปด้วยแล้วกันนะฮะกับพี่อูสองอัศวรรณด้วย และกับผมติดต่อที่เบอร์โทร 0818808979
โอ้โหสุดยอดความจำดีนะเนี่ย อยู่กับพี่โอเล่เรื่อยๆแล้วกันครับผมสามชาติช่วงนี้ ขอปลอบแล้วกันจากพี่จ๋าบ้า
ขอบใจ โลกนี้มีอะไรน่าแปลกจริงเรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อจัง อย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชัง
อย่า หรือว่าอย่าเกลียดชัง
ขอพูดอีกครั้งเถอะนะน้องน น้องอย่าเพิ่งชิวปากแดงๆตากลมๆปล่อยผมโชกอกโตๆเหมือนแตงโมที่หิวแต่ทำไมน้องสาวถึงเดินเร็ว
แต่ทำไมน้องสาวถึงเดินเร็ว
น่ากลัวคงหิวเอามาแต่ของ
ของไม่จริงมันยังไม่สั่นไม่ไหว ใครเอาเท่าไรจะให้มันไหวมันคงไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
สงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
ที่แม่เนื้อหอมปลอมไม่หลอกคุณลุงผู้หญิงไทยสมัยนี้ผิดเรื่องหน้าอกเสิร์ฟใส่ฟองน้ำกันหิวที่ว่ายายของฉันนั่นละที่บ้านทุ่ง
เอายายของฉันและที่บาทง
และปล่อยเสื้อเลยพุ่งยานเป็นทุ่งกาแฟ
ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นละไม่ไหว
ยังไงยังไง
ไม่ยอมเท่าไรใจมันไหวมันคงไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
ว่าสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม
ที่แม่เนื้อหอมปลอมหลอกคุณลุง
เฮ้ยชิดชิดช้า
ผู้หญิงไทยผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทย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  สมัยนี้ปิดเกลือหน้าอกเสิร์ฟใส่ฟองน้ำกันได้อยู่
อะไรนะ
ผิดกับยายของฉันละที่บ้านทง
ว่าเอายายของฉันนั่นละที่บ้านทุ่ง
และปล่อยเสื้อเลยพบยานเป็นธงชาน้ำเย็น
ปากก็หวานเจี๊ยบเลย
ไม่ค่อยดำเท่าไหร่
โอ้ กาแฟใช่ไหม
จ้า
จ้า เฮ้ยชิดชิดเดินทางกันต่อครับผมในช่วงนี้กับน้องสาวในทีมงานเลยกันนะครับ
นารีแร่ไรกล่อมพระไพรกล่อมใจชาวทุ่ง แต่เสียงดิ่งริงรุงคอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาต้องค่าแก่พระธาตุแท้ของเราใครจะมาเป็นแฟนต้องเห็นเกี่ยวกับเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนะเกลียดปลาร้าหรือเปล่า อันน้องเกลียดคนเมาต้องเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเขาจอง กันได้พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้ง รอ เรกรินแรไรกล่อมหรือไทยกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงริงริงกรุงที่คอควายก่อความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ขาแก่เพราะขาดแท้ ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวก็เป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า อันน้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้ง รอ สนุกกันตามกับรักข้ามคลอง
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแย่หางหมีเอาหางหมีไปแย่หางหมูหางหมูหางหมีดูสุสีหางหมีหางหมู
เนี่ย
อีกสักทีนะสิ
กูไม่อยากร้องเพลงนี้เพราะมันเลย เอาหอยนางลบเป็นมือเป็นปมอยู่กลางซอกหินเอาหอยนางลบเป็นมือเป็นปมอยู่กลางซอกหินทำยังไงจะได้หอยกินทำไงจะได้หอยกินเอาไม้แค่
กูว่าแล้ว
และจะได้กินหอยจ้า ไอ้ สวัสดีเจ๊น้องด้วยนะครับผม บ้านน้องฝั่งถนนบ้านพี่ฝั่งนี้ หัวสะพานชันกันอาบน้ำกันกินกันทุกที่ มาสีขามขอบรักกันรักกันถึงน้องฝั่งถนนนะใกล้พ้นเลยไปก็ไฟฟันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันให้ใจเฮ้ย เฮ้ยโชโชโช โช เฮ้ยเฮ้ย ทนพี่ทน พี่ทนไว้น้ำขังคลองคลองขังคลองขังคลองที่ว่าห่างไกลว่ารักกับกูราพี่ไว้น้ำมาด้วยความแน่ใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีมาน้องฝั่งถนนบ้านพี่ฝั่งธนี แม้ว่าน้องไม่ตาไว้น้ำมาให้พี่ห้าทีถึงมาสีขาวของรักกันรัก
ว่าไงอาจารย์
วันหนึ่งจะเดินเข้าป่าจะไม่เจอมาจะไม่เจอแพ้วันหนึ่งจะเดินเข้าป่าจะไม่เจอมาจะไม่เจอแพ้เอามามาลองอีเอาแพ้มาลองแม่ ทางมาทางแพ้แต่มาลองอีแม่อีแม่ กูไหว้มึงแล้วกัน ไปเถอะ
อะไรนะ
ไอ้เวร
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งทางนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเลยเห็นกันทุกทีคือมาสีขามของรักกันรักกันจึงน้องฝั่งโน้นใจโคเลยไปก็ไฟฟันพี่จะแก้ผ้าไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
โอ้โห ไอ้บ้า
ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจว่าไง
เดี๋ยว โชะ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  อือเอาโอ้ฮึฮึฮึโชะโชะโชะ
ทนพี่ทนพี่ทนไว้นะข้ามคลองพอข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักหนักรักพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่ฝั่งโน้นบ้านอยู่ฝั่งเดียวกันไม่ถึง2 วันก็บึงก็โดน
มาเขาให้
คือมาสีข้ามคลองรักกันรักกัน
ขอบคุณครั
ขอบคุณคร
บผมัฝากไว้กันใหม่แล้วกันนะครับผมในรอบของย้อนยุคแล้วกันนะครับผมในรอบนี้แล้วกันนะฮะ
บ
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเคลียร์เวทีกันก่อนแล้วกันนะครับผม
ถูกต้องแล้วนะครับผมเมื่อสักครู่ขอบพระคุณรางวัลนะฮะจาก ประวัติด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็รางวัลจากเพจเว็บจัดรำวงเมืองเพชรด้วย
อ่า ครับผม
นะครับผมต้องฝากพี่น้องชาวบ้านแหลมนะฮะแล้วก็บรรดาไม่ได้รับทุกท่านในค่ำคืนนี้
ครับ
นะครับผมบางทีไม่ได้อัดไปร่วมสนุกทุกที่นะครับผมฝากเข้าไปติดตามเพจ
อ่า ครับผม
นะครับผมของเว็บจัดรำวงเมืองเพชรด้วยนะครับผมจะมีคลิปวิดีโอนะครับผมน่ารักน่ารักนะครับผมจากน้องรำนะครับผมบรรดา
ครับผม อ่า
ทุกท่านในค่ำคืนนี้นะฮะแล้วก็นางรำจากเมืองเพชร
ครับผม
หลากหลายคณะเลย
มากมายมากมายแล้วกันนะครับ
นะครับผมในช่องของเว็บจัดรำวงเมืองเพชรนะครับผมก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์อะไรนะมาเช่าว่าไงนะ
ครับผม อะไร ทำท่าด้วย
อ๋อ ถูถือไอ้นี่อยู่นี่
เออ
นะครับผมแวะจัดรำวงเมืองเพชรด้วยนะฮะ
โอ้ยชักไปแล้วชักไปแล้ว
ฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะอย่าลืมแล้วกันนะครับผมค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่2ของงานเท่านั้นยังเหลืออีก3ค่ำคืนนะครับผมก็คือวันที่1 2 3กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมพรุ่งนี้คงอยู่กับพวกเรานะฮะสอสวรรค์นางรำก็เพชรโสภานะครับผมขวัญใจตันกงแล้วก็วันที่2กุมภาพันธ์นะครับผมพบกับกองเชียร์เพื่อนใหม่น้ำเพชรนะครับผมนางรำเพลินพิษขวัญใจตันกงแล้วก็ค่ำคืนสุดท้องน้องคืนสุดท้ายในวันที่3กุมภาพันธ์นะครับผมอยู่กับดนตรีเดอะละมุดเพชรบุรีนะครับผมแล้วก็แดนเซอร์สาวสวยจากพรพรหมเมืองเพชรนะครับผมค่ำคืนนี้ต้องขออนุญาตฝากผลงานการแสดงนะครับผมของพวกเราวงดนตรีสอหาซอยกันด้วยแล้วกันนะครับผมมีงานค้างคาใดเรียกใช้ก็ได้งานวิทย์งานวัดงานจัดงานหาติดต่อที่เบอร์โทร 0818808979 เบอร์ตะแปะ
ครับผม จ้ะ เบอร์ใครล่ะ อ๋อ
จบครบเบอร์เดียวเลยนะครับผมต้องฝากผลงานการแสดงของพวกเราไว้ด้วยและกันนะครับ
เพื่อไม่การไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับผมเข้าสู่บรรยากาศผลงานเพลงร่วมสมัยกันบ้างแล้วกันนะครับใหม่ๆในช่วงนี้เลยแล้วกันนะฮะเสือก
จ้า อาจารย์จ้า ใหม่ๆเลย อีลูกช่างสอด
ครับผม
อ่ะโยกย้ายต่อเนื่องวัยรุ่นจ้า
อีลูกช่างสอดทำไมชอบสอดทำไมชอบสอดเรื่องตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกช่างแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ แล้วเมื่อไรอาชีวิตมึงจะดียุ่งเรื่องคนนั้นปั้นเรื่องคนนี้แต่อยู่กับที่ตลอดใครจะไปดีสู้แม่มึงเล่าไม่ทำอะไรได้แต่นั่งเมานินทาชาวบ้านแกชอบมาก สาระในเรื่องของตัวเองเก่งเหลือเกินและแม่ประเสริฐเลิศรู้แต่นี่มันชีวิตกูเดียวกูเดินเองไม่มีใครดีเท่ามึงลงไม่เนียแม่คนนี้ แม่ชีมา อีลูกช่างสอดทำไมชอบสอดทำไมชอบสอดเรื่องตัวเองก็เอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกช่างแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ อย่าใส่ใจพวกสารแหน่อย่าไปแห่ปากกปากกายาไปสนกับคนนินทาเสียเวลาทำมาหากินอย่าใส่ใจพวกสารแหน่อย่าไปแห่ปากกปากกายาไปสนกับคนนินทาเสียเวลาทำมาหากิน สาระแน่เรื่องของชาวบ้านไม่สาระแน่เรื่องของตัวเองมาเก่งเหลือเกินแล้วแม่บังเสิร์ตเลิศรู้แต่นี่มันชีวิตกูเดียวกูเดินเองไม่มีใครดีเท่ามึงแล้วลองไปเทียบแม่คนดี แม่ชีมา อีลูกสักซอก็ไม่ชอบซอก็ไม่ชอบซอเรื่องตัวเองก็เอาไม่